เอฟซี ภูเก็ต
มองกล้องเลยครับ1 2
ผู้ทำประตูของทีม เอฟซี ภูเก็ตผู้เล่นหมายเลข39
ครับผมก็ดีใจนะครับวันนี้ ทุกคนเนี่ยทำงานหนักจริงๆเพราะว่าวันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าอาร์แบคเขามาดีจริงๆดีกว่าทุกนัดที่เขาเล่นเลยนะครับซึ่งผมไม่ได้คุยกับผู้จัดการทีมเขาบอกวันนี้เล่นดีที่สุดเลยสำหรับเขาเนี่ย ก็เลยทำให้วันนี้มันงานมันจะยากขึ้นนะครับเพราะเขามาสู้เลยเขาไม่มาแบบกลัวเราเลยนะครับ พอดีวันนี้ฝนตกแล้วสนามมันค่อนข้าง control เราพอดีบอลเราเนี่ยมัน control ก็เลย ทำเกมค่อนข้างยากนะครับก็ ดีใจนะครับที่วันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนบอลภูเก็ตด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยแต่ก็ยังมาเชียร์กันต้องขอบคุณมากๆครับ
ก็ถือว่าเด็กๆเล่นออกรูปเกมออกมาก็คือทำได้ดีนะครับแต่ว่าเราก็ไปพลาดจังหวะ กับบางจังหวะนะครับทำให้เสียประตูแล้วก็ครึ่งหลังก็กดดันก็ เปิดเกมรุกมากขึ้นนะครับก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าเด็กทำโอเคครับ
แล้วสภาพสนามฝนตกมามีปัญหากับฟอร์มการเล่น
ก็คือมีผลตั้งแต่การเดินทางนะครับบางทีเราก็นั่งรถบัสมาแล้วก็ เมื่อวานก็ฝนตกบางทีจะซ้อมเต็มที่มันก็กลัวที่จะสนามคือมันจะเละแล้วก็เราก็ใช้เวลานิดเดียวเองแล้วก็ บวกกับการเดินทางด้วยแล้วก็ถือเวลาวันนี้ก็ถือว่าภูเก็ตทำได้ดีนะครับเขาก็เล่นดีอยู่แล้ว
หนักใจไหมครับ5 นัดยังยิงประตูไม่ได้ไม่ชนะเลย
<laughs> ก็คงเป็นการบ้านจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขอีกทีนะครับในส่วนของตัวนักเตะนะครับก็เชื่อว่า คงอีกแมตช์ ไม่เกินตรงนี้นะครับก็คือเด็กอาจจะตอนนี้ก็คือสั่งสมประสบการณ์และหลายๆคนก็ดีขึ้นมาดีวันดีคืนแล้วก็เชื่อว่านะครับแมตช์ต่อๆไปคงทำผลงานได้ดีแน่นอนครับ